สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่างจากช่อง TKGaming นะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ เจ้าหมวก Happy Turtle Hat นะครับ หรือเจ้าหมวกแองเต่าที่คนชอบพูดว่าแองเต่านะครับผม ซึ่งจะเป็นหมวกไว้สำหรับเก็บเวลใน dungeon Illusion Abyss หรือคือ Illusion เต่าที่คนไปเก็บเวลกันในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ สำหรับเซตที่ไว้ใช้เก็บเวลในดันเต่าสำหรับ บี อาร์ โอ นะครับ มันก็คงไม่มีเซตเยอะแยะมากหรอกครับคงมีประมาณ สาม เซตนั่นแหละ ถ้าใครติดตามช่องผมมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่ามีเซตอะไรบ้างนะครับ แต่ใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามนะครับได้นะ ก็จะมีเซตหมวกแกะนะครับ เซต Judgment แล้วก็เซตสมุดที่ใส่ Exorcist's Bible นะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเลยคงจะต้องพูดถึงความสามารถของเจ้าหมวก Happy Turtle Hat สักหน่อยนะครับ โดยเจ้าหมวกตัวนี้นะครับจะมี เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค สามสิบ หน่วยนะครับให้มาแต่แรกเลยนะครับ จากนั้นก็จะเพิ่ม damage ต่อ monster ใน Illusion of Abyss หรือ Illusion เต่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลดต้านทานจากผู้เล่นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นหมวกที่ใช้ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันเลยครับ ถ้าคิดง่ายๆคือ damage ที่เราทำได้เนี่ยจะแรงขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะ ส่วนเซตที่ผมจะนำมาทดสอบก็จะมีตัวเซต Judgment นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเซตหมวกแกะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น สมุด Exorcist's Bible ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเออ damage จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงดัน Illusion of Abyss หรือว่าดันเต่าแล้วนะครับผม โดยผมทดสอบโดยใช้เซตหมวกแกะก่อนนะฮะ โดยจะเป็นหมวกแกะบวกสิบเอ็ด แล้วก็ Holy Stick บวกสิบสอง ส่วน Shadow ส่วนด้านหลังจะเป็น Fix ไว้นะครับ จะเป็นอ่าส่วน costume จะเป็นปีก Bishop นะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ ส่วนปีก ส่วนแล้วส่วนหัวทั้ง สาม ส่วนนะครับ เป็น Off Bishop แล้วก็ Holy แล้วก็ High P ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Shadow อาชีพนะ ชุดอาชีพเก่านะครับผม แล้วก็ใส่ของตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับหมวกแกะกับ Holy Stick บวกสิบสองนะครับ เดี๋ยวหา monster แป๊บหนึ่ง นะ ก็ สามแสนหก นะครับ สามแสนหก โอเค สามแสนหก นะฮะ เดี๋ยวหา monster เพิ่มอีกหน่อย โอเค สามแสนเก้า นะครับ สามแสนหก สามแสนเก้า นะครับ อันนี้คือเรามีกดอ่า Almighty แล้วก็ Power Booster นะครับ แล้วก็มี Odin Power ด้วยนะฮะ ประมาณ สามแสนหก ถึง สามแสนเก้า นะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับสำหรับเซตหมวกแกะ Holy Stick บวกสิบสอง นะครับผม ถ้าใช้บวกสิบก็จะเบาลงไปประมาณสัก สามหมื่น หน่วยนะครับ แล้วคงประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค ต่อไปเราจะมาทดสอบอีกเซตนึงนะครับ ก็คือจะเป็นเซตที่ใส่หมวกเต่านะครับ Happy Turtle Hat กับสมุด Exorcist's Bible นะครับ ที่ใส่การ์ด To Margareta Solin สองใบนะครับ โดยการ์ดใบนี้จะเพิ่ม damage Adoramus หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อใบนะครับ เราใส่ สอง ใบก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันก็จะเบาลงมานะฮะ แต่เรามาดูว่าหมวกเต่าจะช่วย damage เพิ่มขึ้นมามากไหมนะครับ อ่ะทำการ buff สักเล็กน้อยนะ เอ บี พร้อม โลพร้อม Magnificat พร้อมนะฮะ แล้วก็ buff Odin Power นะครับ เพื่อให้ damage สูงสุดในตอนนี้นะครับ โอเค สามแสนสอง สามแสนสาม นะครับผม อีกทีนึงอ่ะ สามแสนสาม สามแสนหก นะครับ มี สามแสนหก หลุดมานะ โอเค สามแสนสาม ครับ สามแสนหนึ่ง นะฮะ เออ นะครับผม มี สามแสน มานะฮะ โอเค เดี๋ยวขอหา monster อีกสักหน่อยนึงนะฮะ อีกสักทีนึง สามแสนสี่ ครับ สามแสนสี่ นะ ก็โดยรวมก็ประมาณ สามแสนสาม จนถึง สามแสนหกหมื่น นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะ ไม่ได้หย่อนไปกว่าตัวที่เป็นหมวกแกะ Holy Stick บวก สิบสอง เลยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ย ถ้าเกิดอ่า Holy Stick แค่บวก สิบ เนี่ย เซตนี้อาจจะแรงกว่าหรือพอกันด้วยซ้ำไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองหาเหยื่ออีกสักทีนึง ยิงครับ สามแสนห้า ครับผม โอ้ย ยิงรัว ยิงแรงมากฮะ สามแสนเจ็ด ก็โผล่มานะครับเนี่ย โอ้โห ใช่ย่อยนะฮะ สำหรับหมวกแกะกับ Exorcist's Bible นี่ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเชียวครับ สำหรับคนไม่มีหมวกแกะนะฮะ เออ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะใช้ อ่า ตัวที่เป็นเซต Judgment แล้วนะครับ ตัวที่เซต Judgment เนี่ย เราจะใช้คาถาบวกสิบนะครับ Judgment ขั้นสอง ใส่การ์ดแม่ชีหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะ สามแสนสอง นะครับ สามแสนหนึ่ง นะ เอ้ย แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ได้หย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ เออ นี่ โอ้ นี่นะครับ สุดยอดครับผม โอ้โห สามแสนสอง นะฮะ เฮ้ย มันก็แรงไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ มี สองแสนแปด นิดนึงฮะ เบาลงมาหน่อยครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วง สองแสนแปด จนถึง สามแสนสาม เลยนะ สำหรับเซต Judgment ที่ค่อนข้างจะทำได้ถูกนะครับ ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะ แต่เมื่อเราใส่ของเพิ่ม เอ เค เข้าไปและเจาะเกราะครบนะครับ damage ก็เวอร์วังเหมือนกันนะครับ หมวกแองเต่านี่หรือ Happy Turtle Hat เป็นหมวกที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ดูสิ damage นี่ค่อนข้างจะจัดจ้านเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ สามแสนกว่ายิงสองทีตายนะฮะ เออ ไม่หามาใช้ไม่ได้แล้วล่ะครับนะ จังหวะนี้ต้องหามาแล้วแหละนะ โอ้โห ยิงอย่างแรง ยิงรัวนะครับ โอ้โห perfect มากนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็เราจะมาสรุปการทดสอบ damage เจ้าหมวกอ่า Happy Turtle Hat กับเซตต่างๆกันดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซตหมวกแกะ Amistr Beret และ Holy Stick ด้วยนะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเซตหมวกแกะ Holy Stick ที่ตีบวกสิบหรือสิบสองอยู่แล้วนะฮะ อาจจะไม่ต้องไปทำหมวกแกะ เอ้ย ไม่ใช่หมวกแกะสิ เจ้าหมวกเต่าเพิ่มแล้วนะครับผม เพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อ่ายังไม่มีเซต Amistr Beret Holy Stick หรือยังใช้เซต Judgment อยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อหมวกอ่า Happy Turtle Hat ได้นะครับผม โดยมันจะมาเป็นกล่องนะฮะ เป็นหมวกเช่า สาม วันนะครับผม ก็ถ้าคิดว่าจะตั้งเป้าไว้ครับเวล สาม วันนี้ก็ใช้เลยครับนะ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะในการซื้อหมวกแกะ Holy Stick นะครับ ซึ่งตอนนี้ Amistr Beret แม้ว่าจะลงไข่มาแล้วนะครับ ก็ออกค่อนข้างยากและมีราคาที่สูงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมลงทุน Amistr Beret นะครับ หรือเจ้าหมวกแกะนี่นะครับ ก็ถ้าจะเก็บเวลในช่วงนี้ครับ ใช้สมุด Exorcist's Bible ไปก่อนก็ได้นะครับ ใส่สองการ์ด Bishop แล้วใส่การ์ด อ่าเจ้าหมวกแองเต่าอันนี้นะครับ ก็สามารถที่เก็บเวลได้เช่นกัน หรือใช้ใช้เซต Judgment ก็ได้นะครับ แล้วไปใส่หมวกแองเต่า หรือเจ้าหมวก Happy Turtle Hat ก็ได้เช่นกันนะครับ เก็บเวลได้ดี damage พอสมควรเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ และราคาไม่แพงมากเหมือนจะกล่องละ สองถึง สาม เอ็ม นะฮะ ซื้อมาใช้ สาม วันผมถือว่าโอเคเลยแหละนะครับผม ยังไงก็ขอฝาก เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะฮะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ โดยที่ว่าตอนนี้นะครับ ช่องของผมมีคนมาดูค่อนข้างพอสมควรครับ แต่ตอนนี้นะครับการกด Subscribe ตอนนี้ไม่ได้กด Subscribe ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะครับ ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง TKGaming ไว้ด้วยนะครับผมนะ ขอฝากช่องนี้ไว้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับทำให้ช่องนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วล่ะครับ ไว้แล้วเจอกับการรีวิวไอเทมใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมจากคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับนะ โอเค งั้นก็ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ See ya.